ถ้าพูดถึงแบรนด์แอชตันของทางอนันดานะผมก็ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่ในระดับ top สุดของทางอนันดาเลยครับทุกคนสำหรับแบรนด์แอชตันเองเนี่ยทุกๆ โครงการที่จะทางอนันดาเนี่ยจะพัฒนาเป็นแบรนด์แอชตันนะครับจะต้องอยู่บนทำเลที่ดีที่สุด พร้อมกับการออกแบบหรือดีไซน์ที่ออกมาสวยที่สุดนั่นเองครับที่ผ่านมาเนี่ยพอเราผ่านยุคโควิด -19 มาใช่ไหมครับผมพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยเขาเปลี่ยนไปคือหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะต้องการห้องไซส์ใหญ่มากขึ้นนั่นเอง ทางอนันดาเองเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาออกแบบ แล้วก็มีการ develop product ของแบรนด์แอชตันเนี่ยให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคในปัจจุบัน ก็คือจะมีการ develop ในห้องไซส์ใหญ่ขึ้น หรือการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันภายในห้องต่างๆ ให้มันสอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคในปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าโครงการแอสตันสีลมที่ผมอยู่ในวันนี้ต้องบอกว่าเขามีการอัปเกรดและ develop หลาย ๆ อย่างออกมาได้น่าสนใจมาก ๆ เดี๋ยวตามผมไปชมกันครับ ซึ่งตอนนี้นะผมอยู่ที่โครงการ Ashton Silom นั่นเองนะวันนี้เหมือนเป็น New Ashton Silom เลยนะภายใต้แคมเปญ Ashton The New Perspective ซึ่งโครงการนี้จะมีความพิเศษนอกจากในส่วนของตัวพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยที่เรียกว่ามีการ touch up ในส่วนของตัวยูนิตพักอาศัยเองก็จะมีการ redesign แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันให้มันดูตอบโจทย์กับการอยู่อาศัยในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับซึ่งอย่างพื้นที่แรกที่ผมอยากจะพาทุกคนมาชมนะผมก็คือในส่วนของตัวพื้นที่ reception area นั่นเอง ทุกคนอาจจะสังเกตได้ว่าเฟอร์นิเจอร์หลายอย่างเนี่ยเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีการเอามาลงใหม่ทั้งหมดเลยนะผมแบ่งเป็น 2 โซน ซึ่งจะทำให้มันมีความ p r i v a t มากขึ้นเวลาที่ลูกบ้านสามารถมานั่งใช้งานกันนะผมเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัว lobby main lobby area กันว่าจะมีความน่าสนใจอะไรกันบ้าง ซึ่งบริเวณที่ผมอยู่ตอนนี้นะผมทุกคนต้องบอกว่าเป็นโซน main lobby ของโครงการนั่นเองที่มีการ refresh และก็ new design ใหม่ทั้งหมดโดยคำนึงถึง pain point ของลูกค้านะผมว่าลูกค้าหรือลูกบ้านแต่ละคนที่อยู่เนี่ยเขาชอบฟังก์ชันแบบไหน และก็มีพฤติกรรมการอยู่แบบไหนบ้าง เอามาปรับใช้กับ new lobby แห่งนี้นั่นเองครับอย่างบริเวณที่ผมอยู่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆ lobby เนี่ยเขาจะเป็นเหมือน grand lobby ขนาดใหญ่เขาจะมีการแบ่งโซนเนี่ยออกมาเป็น 3 โซนย่อยๆ เวลาลูกบ้านลงมาใช้งาน หรือมีเพื่อนมารอเพื่อจะขึ้นไปข้างบนอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะมี space ของตัวเอง แล้วก็มีการแบ่งแยกโซนนิ่งกันชัดเจนนั่นเองครับ และทางโครงการเองนะครับผมก็ยังมีเพิ่มในส่วนของตัวฟังก์ชันห้อง Grab and Go นะครับผมต้องบอกว่ามันตอบโจทย์การอยู่อาศัยในปัจจุบันมากๆ เพราะว่ามันจะทำให้ล็อบบี้หรือโครงการเรามันดูเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะผมโครงการแอสตันเองเนี่ยตอนนี้เขาได้มีpartner กับทางดุสิตธานีนะผมในการที่จะมีในส่วนของตัว extra service เพิ่มขึ้นมาให้กับลูกบ้าน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว housekeeping นะผม laundry service fitness trainer specialist รวมไปถึง florist service แล้วก็ในส่วนของตัวดุสิต event นะครับผมเรียกว่าหลาย ๆ ฟังก์ชันเนี่ยบางทีลูกบ้านอยากจะใช้ห้องสปา แล้วไม่รู้ว่าจะจ้าง therapist ที่ไหนเนี่ยการที่มี therapist จากทางดุสิตเองเนี่ยหนึ่งเลยคือเราได้ในเรื่องของความปลอดภัย 2 ในเรื่องของมาตรฐาน และ 3 คือในเรื่องของความสะดวกสบายในการเรียกมาใช้งานนั่นเองครับ ซึ่งนอกจากในส่วนของตัวพื้นที่ล็อบบี้ใหม่ทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าจุดเด่นอีกไฮไลท์หนึ่งของ Ashton The New Perspective Campaign ณวันนี้นะผมก็คือในส่วนของตัวยูนิตพักอาศัยนั่นเอง ที่เรียกว่ามีการ refresh touch up เป็น new layout new design ใหม่ทั้งหมดเลย ซึ่งจะมีความน่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวตามผมขึ้นไปชมกันครับ สำหรับห้องตัวอย่างแรกที่เป็น New Design ที่ผมอยากจะพาทุกคนมาชมนะผมจะเป็น 1 ห้องนอนไซส์ XL ขนาดประมาณ 49-50 ตารางเมตรผม ถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้ห้อง layout เนี้ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้จะเป็นห้องที่ทุกคนอาจจะมีภาพจำว่าเอ้ยมันเป็นห้องหนึ่งห้องนอนที่มีห้องน้ำอยู่ตรงกลางห้องใช่ไหมซึ่งต้องบอกว่าใช่ครับแต่ว่าวันนี้กับ New Ashton นะผมก็ต้องบอกว่าโครงการเขามีการ New Design แล้วก็ Redesign ใหม่ทั้งหมดเลย อย่างเมื่อเราเข้ามาภายในห้องนะครับเราจะพบกับในส่วนของตัวพื้นที่ห้องครัวก่อน แล้วก็ทางโครงการเนี่ยจะมี built-in ในส่วนของตัวตู้เก็บของแล้วก็ตู้วางรองเท้า ขยับมาอีกนิดนึงเนี่ยจะพบกับในโซนของ dining หรือที่นั่งกินข้าวนั่นเอง ซึ่งห้องนั่งเล่นเนี่ยก็จะให้ space ที่ค่อนข้างดีเลยนะทุกคน เพราะว่าอย่างแรกเลยคือเมื่อเข้ามาโซนของตัวห้องนั่งเล่นเราจะพบกับความโปร่งที่รู้สึกได้เลย เพราะว่าทุกยูนิตพักอาศัยของโครงการนี้เขาจะให้เพดานมาสูงถึง 3 เมตร และอย่างหนึ่งเลยกระจกเนี่ยให้มาแบบเต็มบาร์เลยคือ full height เลยนะผมทำให้เวลาที่เราอยู่ภายในห้องเนี่ยเราจะได้แสงธรรมชาติจากข้างนอกเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และการแบ่งสัดส่วนระหว่างห้องนอนและห้องนั่งเล่นเนี่ยโครงการเขาจะเปลี่ยนจากที่เป็นบานสไลด์ที่เป็นไม้นะผมมาเป็นกระจกแบบนี้ ซึ่งต้องบอกว่าทำให้ห้องเนี่ยมันมีมิติ แล้วก็มีการแบ่งโซนที่ค่อนข้างชัดเจน จุดเด่นของตำแหน่งห้องยูนิตนี้นะผมก็คือเราสามารถที่จะ take view ในส่วนตัวห้างไอคอนสยามได้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าในช่วงปีใหม่หรือช่วงอีเวนต์ต่างๆเนี่ยสามารถเห็นพลุจากฝั่งไอคอนสยามได้แบบเต็มๆเลยทีเดียวครับต้องบอกว่ามุมนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ แล้วก็ช่วงปีใหม่เนี่ยบอกเลยเห็นพลุแบบจุใจแน่นอนครับถ้าจากในส่วนของตัวห้องนั่งเล่นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องนอนกันบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าห้องนอนเนี่ยมีฟังก์ชันและก็มีดีไซน์เก๋ๆหลายอย่างเลยทีเดียวครับ ถัดมาในส่วนของตัวพื้นที่ห้องนอนนะผมก็ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยเนี่ยทุกยูนิตที่เป็นห้อง one bedroom size XL นะผมจะได้ กระจกเข้ามุมแบบนี้เลยนะบริเวณห้องนอน เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากงานดีไซน์ภายนอกนั่นเอง เพราะว่างานดีไซน์ของโครงการนี้เขาจะมีความพิเศษมากๆ คือเขาพยายามทำให้ทุกยูนิตพักอาศัยของโครงการได้เป็นห้องมุมทั้งหมดทำให้ตัวห้องเนี่ยมันจะมีความพิเศษ แล้วก็มีมุมมองและมิติในการ take view ที่ค่อนข้างพิเศษมากๆเลยทีเดียวครับถัดไปเนี่ยเราจะพบกับในส่วนของทางเดิน walkway ไปเชื่อมต่อกับบริเวณในส่วนของตัวห้อง walk in closet ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในไฮไลท์และก็เป็นกิมมิคเห็นปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยว่านี่แหละคือห้องของคอนโด Ashton Silom นั่นเอง ถ้าจากในส่วนตัวห้อง walk in closet เนี่ยจะพบกับในส่วนของบริเวณห้องน้ำนะผม ซึ่งห้องน้ำก็จะมีความน่าสนใจมากๆ คือมีให้ในส่วนของตัว full function เลย คือในส่วนของอ่างล้างหน้า อ่างอาบน้ำฝักบัวต่างๆ นี้เรียกว่าให้มาครบเลยทีเดียวครับผมตอบโจทย์ในแง่ของการอยู่เอง และในแง่ของการลงทุนปล่อยเช่าด้วย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมอีกห้องหนึ่งซึ่งถือเป็นหนึ่งในห้องไฮไลท์ของโครงการนี้เลยก็คือ 2 ห้องนอนนั่นเอง ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมไปชมกันครับ ตัวอย่างถัดมาที่อยากจะพาทุกคนมาชมผมก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในห้องไฮไลท์ของโครงการนี้เลย
2 ห้องนอน ขนาดเริ่มต้น 72 ตารางเมตร แต่งครบ ราคาเริ่มต้น 16.99 ล้านบาท
แต่ต้องบอกว่าการแบ่ง layout ฟังก์ชันต่างๆอ่ะเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะทุกคน อย่างแรกเลยที่เราจะมีความแบบ เอ๊ะเฮ้ยเก๋จังคือการมีบันไดที่เป็น stack เดินขึ้น ซึ่งเมื่อเราเดินขึ้นเนี่ยเราจะพบกับในส่วนของตัวห้องน้ำ powder ซึ่งห้องน้ำ powder เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นทั้งห้องน้ำสำหรับรับแขก แล้วก็เป็นห้องน้ำสำหรับห้องนอน second bedroom นั่นเอง เมื่อเราเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บเราจะพบกับในส่วนของตัว pantry หรือโซนครัวนั่นเองนะผม ถัดจากในส่วนของตัวห้องครัวเนี่ยเราจะเดินลงบันไดลงมาเหมือน feel อยู่บ้านเลยครับทุกคน แล้วก็จะมาพบกับในส่วนของตัวห้องนั่งเล่น และก็ห้อง dining ขนาดใหญ่นั่นเอง ซึ่งไฮไลท์ของห้องนี้ด้วยความที่เวลาเราเดินลงมันเป็นห้อง stack ใช่ไหมครับ พื้นที่ในโซนของตัวห้องนั่งเล่นเนี่ยเราจะได้ความสูงจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยถึง 3.5 เมตรเลยทีเดียว ต้องบอกว่าเป็น new high ceiling ของคอนโดมิเนียมณปัจจุบันเลยครับผม เพราะว่าได้เพดานที่สูงมากๆ แล้วก็ทำให้ตัวปริมาตรหรือการอยู่ภายในห้องเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกโปร่งโล่งและสบายด้วย บวกกับในส่วนของตัวกระจกเนี่ยโครงการเขาให้มาแบบ full height เลย เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของตัวห้องนอนเล็กกันก่อน ซึ่งห้องนอนเล็กเนี่ยก็บอกว่าอาจจะไม่ได้sizing ใหญ่มากนะทุกคน เพราะว่าตัว ขนาดห้องมันก็ประมาณแค่ 75 ตารางเมตร แต่ว่าเราสามารถที่จะวางในส่วนตัวเตียง 3 ฟุตได้แบบสบายๆเลยทีเดียว แล้วก็ถัดมาในส่วนของตัวห้องนอน master นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในห้องไฮไลท์ของโครงการเลย ซึ่งห้อง master เนี่ยจะอยู่บริเวณที่เป็น corner ของตัวตึกนะผม ฉะนั้นทำให้เวลาที่เราวางเตียงเนี่ยเราสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้แบบสบายๆ แล้วก็บริเวณห้องนอนเนี่ยจะได้ในส่วนของตัวกระจกเข้ามุมบานใหญ่เลยทำให้เวลาเราจะเปิดเพื่อรับแสงธรรมชาติจากข้างนอกเนี่ยก็สามารถที่จะได้แสงธรรมชาติเข้ามาภายในห้องนอนได้เยอะมากๆเลยทีเดียวครับ นอกจากจะได้ในส่วนของ full function เลยคืออ่างล้างหน้าฝักบัวอ่างอาบน้ำเนี่ยตัวบริเวณห้องน้ำยังได้ในส่วนของตัวติดกับกระจกด้วยทำให้เวลาที่เรานอนแช่น้ำภายในห้องน้ำเราก็สามารถที่จะ take view เมืองภายนอกได้อีกด้วยนั่นเองครับ
สำหรับแคมเปญ Ashton The New Perspective ในครั้งนี้ผมก็ต้องบอกว่าส่วนตัวเนี่ยผมรับรู้ได้ถึงความตั้งใจของทางทีม Ashton นะครับในการที่จะ develop แล้วก็มีการปรับปรุงพัฒนาตัว Product ของแบรนด์ Ashton เนี่ยให้ดียิ่งขึ้นและก็ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ อย่างโครงการ Ashton Silom เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการทั้ง New Design ในส่วนของตัวพื้นที่ล็อบบี้ใหม่ทั้งหมด และรวมไปถึงของในส่วนตัว New Layout ในส่วนตัว Unit พักอาศัย New Service คือจะมีเพิ่มในส่วนของตัว Service จากทางดุสิตเพิ่มเข้ามา ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่ผมมองว่าน่าสนใจมากๆสำหรับโครงการ Ashton Silom เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ผมมองว่าเป็นหนึ่งใน rare item ของคอนโดณปัจจุบันเลยนะผมเพราะว่าการจะหาคอนโดติดถนนใหญ่สีลมแท้ๆและเป็น freehold ด้วยเนี่ยณปัจจุบันอ่ะมันหาได้ยากมากแล้วนะครับถ้าทุกคนลองดูเนี่ยก็ต้องบอกว่าในละแวกนี้ส่วนใหญ่แล้วคอนโดที่เคลมว่าอยู่สีลมหรืออยู่ทำเลสีลมสาทรเนี่ยส่วนใหญ่จะเข้าซอยหรืออาจจะไม่ได้อยู่ติดถนนสีลมแท้ๆเหมือนอย่างโครงการ Ashton Silom นั่นเองฉะนั้นในแง่ของมูลค่าที่ดิน หรือในแง่ของ property value เนี่ยก็ต้องบอกว่าโครงการเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์มากๆ โดยยูนิตทั้ง2ยูนิตที่ผมพาทุกคนไปชมกันในวันนี้นะผมอย่างห้องแรกเนี่ยจะเป็น 1 ห้องนอนไซส์ XL ขนาดประมาณ 49 ตารางเมตร ห้องนี้ต้องบอกว่าตอนนี้โครงการเขามีทำโปรโมชั่นราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 10.9 ล้านบาทเท่านั้นครับ แล้วก็เป็นห้องแบบตกแต่งครบเลยนะ แล้วก็อย่างห้องที่2เนี่ยจะเป็น 2 ห้องนอน stack ขนาดอยู่ที่ประมาณ 75 ตารางเมตร ห้องนี้ก็ตกแต่งครบ โดยที่ราคาจะอยู่เพียงแค่ 16.99 ล้านบาทเท่านั้น ต้องบอกว่าเป็น 2 ห้องที่ผมมองว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับ และก็ที่จะขาดไม่ได้เลยก็ต้องบอกว่าโครงการแอสตันสีลมเนี่ยเป็นหนึ่งในโครงการที่ผมมองว่าตอบโจทย์ทั้งในแง่ของการอยู่เอง แล้วก็ในแง่ของการลงทุนนะทุกคน เพราะว่าอย่างแรกเลยในแง่อยู่เองเนี่ยต้องบอกว่าหนึ่งคือทำเลมันดีมากๆนะทุกคน แล้วก็ตัว Product เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าแอสตันสีลมอ่ะในมุมมองผมถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่ทางอนันดานะผมเขาตั้งใจและ develop ให้ Product ตัวนี้มันออกมาดีที่สุดอย่างแน่นอน และอย่างที่ 2 เลยคือการจะหาคอนโดที่เป็น freehold และได้ที่จอดรถ conventional มากกว่า 70%เนี่ยณปัจจุบันถือว่าหาได้ยากมากๆนะผมแล้วก็กับราคาตารางเมตรละประมาณ 200,000 นิดๆ ผมถือว่ามันคุ้มมากๆเลยทีเดียว และอย่างสุดท้ายที่จะไม่พูดไม่ได้เลยคือในแง่ของการลงทุนนะครับทุกคนเพราะว่าโครงการนี้ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ปล่อยเช่าดีมากๆนะอย่างทุกยูนิตของคอนโดโครงการแอสตันสีลมเนี่ยจากที่ผม research มาเนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่จะปล่อยเช่าได้เฉลี่ยอยู่ที่ตารางเมตรละ 1,000 บาทเลยทีเดียว ถ้าคิดเป็นในแง่ของยิวเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 5%บวกลบนะครับ แต่ว่าไฮไลท์มันไม่ได้อยู่ที่ตัว rental yield นะทุกคน ไฮไลท์ของโครงการนี้ในมุมลงทุนสำหรับผมอะคือในแง่ของ capital gain นะครับ ในอนาคตอีกปี 2 ปีข้างหน้าเนี่ย เมื่อตัวโครงการ The Central Park และ One Bangkok เสร็จเนี่ย ต้องบอกว่าห่างจากโครงการประมาณโลกว่าๆถึง 2 โลเท่านั้น มันจะทำให้บริบทและ property value ของทำเลในโซนสีลมอะมันอัปเกรดและก็พรีเมียมขึ้นไปอีกมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้นะผมก็อยากจะฝากทุกคนนะผมกับแคมเปญ Ashton The New Perspective ของทางอนันดานะครับแล้วก็ของทางแบรนด์ Ashton เองเนี่ยเพราะว่าเป็นหนึ่งในแคมเปญที่ผมมองว่ามันน่าสนใจมากๆ และก็ตอบโจทย์ทุกคนเลยนะผมสำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดพร้อมอยู่ในช่วงปลายปีนี้นั่นเองสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ